กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ชื่อกิจกรรมตัวทำละลาย ระดับชั้นประถมวัยโรงเรียนวัดควนท่าแร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสามค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูเฟิร์นในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมในเรื่องตัวทำละลายกันค่ะเด็กๆค่ะ อ่า ไหนใครเคยทำกิจกรรมนี้บ้างเอ่ย เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยค่ะ อ่า เด็กๆคะ เด็กๆเคยเห็นผู้ปกครองชงกาแฟไหมคะ อ่า เคยไหมลูก เอ๊ะ เวลาชงกาแฟเนี่ย ผู้ปกครองใส่อะไรลงไปบ้างนะ ใส่น้ำตาลใช่ไหมคะ เออ ใส่น้ำตาลลงไปในน้ำ แล้วน้ำตาลละลายไหมคะ น้ำร้อนใช่ไหมลูก อ่า ผู้ปกครองชงกาแฟด้วยน้ำร้อน ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ ละลายใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆคิดว่าน้ำตาลที่ผู้ปกครองใส่ลงไปเนี่ย ทำไมถึงละลายนะ เพราะอะไรนะ ไหนลองคิดสิคะ ว่าเพราะอะไรทำไมน้ำตาลถึงละลายในน้ำ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า คิดไว้ในใจนะคะ เอ๊ะ แล้วถ้าเอาน้ำตาลไปใส่ในน้ำอื่นที่ไม่ใช่น้ำเปล่าหรือน้ำร้อน น้ำตาลจะละลายไหมนะ เด็กๆลองคิดดูนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมตัวทำละลายกันค่ะ จะเกี่ยวข้องอะไรกับน้ำตาลนั้น เดี๋ยวเราไปชมการทดลองกันเลยค่ะ เอ๊ะ แต่อย่าพึ่งก่อน ก่อนที่เราจะไปชมการทดลอง เราต้องทำยังไงก่อนคะ เราต้องมาทำความรู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองกันก่อนค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง น้ำตาลก้อนค่ะ สอง น้ำเชื่อม สาม น้ำเปล่าเอาใส่ในถ้วยนะคะ สี่ สีผสมอาหาร และห้า ถาดนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมการทดลอง เรื่องตัวทำละลายกันค่ะเด็กๆค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปชมวิดีโอสาธิตการทดลองจากคุณครูกันเลยค่ะ แถมแถมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุณครูสาธิตให้ดูนะคะเด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสาธิตในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในเรื่องของตัวทำละลายนะคะเด็กๆค่ะอ่ะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปชมกันเลยสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะคุณครูได้แนะนำไปเบื้องต้นแล้วนะคะก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่ามีอะไรบ้างอ่ะในถ้วยแรกนะคะถ้วยแรกคุณครูจะให้เป็นหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งนี้ก็คือถ้วยของน้ำเปล่านะคะเด็กๆอ่าถ้วยของน้ำเปล่านี้จะเป็นสีฟ้านะคะและหมายเลขสองคุณครูจะให้เป็นถ้วยของน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมก็คือคุณครูเอาน้ำตาลอ่าน้ำตาลนะคะต้มในน้ำเปล่านะคะก็กลายเป็นน้ำเชื่อมนั่นเองค่ะเป็นหมายเลขสองนะคะน้ำเชื่อมอ่าเด็กๆอาจจะสังเกตยากเลยนะคะว่าน้ำเปล่ากับน้ำเชื่อมเนี่ยอ่าสังเกตยากเลยเพราะว่าเป็นยังไงคะเพราะว่าเป็นสีเดียวกันใช่ไหมคะดังนั้นนะคะในกิจกรรมนี้คุณครูเฟิร์นจะใช้สีผสมอาหารนะคะสีผสมอาหารขออนุญาตปิดตาไว้นะคะคุณครูเฟิร์นจะใช้สีผสมอาหารในการผสมลงไปในน้ำเปล่าที่เป็นหมายเลขหนึ่งนะคะเพื่อให้เด็กๆสังเกตได้ง่ายขึ้นค่ะอ่าสรุปได้ว่านะคะน้ำเปล่านะคะจะมีสีเขียวนั่นเองค่ะเดี๋ยวคุณครูจะใส่ลงไปเลยนะคะและน้ำเชื่อมคุณครูจะให้เป็นน้ำเชื่อมก็คือน้ำเชื่อมสีขาวปกติเลยนะคะอ่ะสำหรับสีผสมอาหารนะคะในชุดกิจกรรมคุณครูได้แจกนักเรียนคุณครูได้แจกเด็กๆไปทุกคนแล้วนะคะให้เด็กๆเอามาใช้งานได้เลยค่ะแต่มีข้อยกเว้นว่าห้ามใช้หมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่เราจะต้องใช้สีผสมอาหารกันต่อนะคะเด็กๆคะอ่ะใช้นิดเดียวพอนะคะเทลงไปเลยค่ะอ่าเพื่ออะไรคุณครูใช้เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เด็กๆสังเกตได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็แยกแยกแยะได้ง่ายขึ้นนะคะทำให้เด็กๆได้เข้าใจว่าน้ำเปล่าเนี่ยคุณครูให้แทนเป็นสีเขียวแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะและสำหรับการทดลองนะคะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงคะตื่นเต้นไหมเอ่ยเดี๋ยวเราลองทบทวนกันก่อนนะคะอีกหนึ่งครั้งอ่าหมายเลขหนึ่งเป็นน้ำอะไรลูกน้ำเปล่าใช่ไหมคะและหมายเลขสองเป็นน้ำเชื่อมนั่นเองอ่าเดี๋ยวคุณครูนะคะจะใช้น้ำตาลก้อนน้ำตาลก้อนนี้นะคะคุณครูได้แจกเด็กๆไปแล้วนะคะในชุดกิจกรรมในกิจกรรมนี้นะคะตัวทำละลายคุณครูให้เด็กๆใช้น้ำตาลก้อนจำนวนสี่ก้อนค่ะให้เด็กๆหยิบน้ำตาลก้อนขึ้นมาสี่ก้อนค่ะคุณครูแจกเด็กไปทั้งหมดแปดก้อนนะคะน้ำตาลในกิจกรรมนี้ใช้แค่สี่ก้อนเท่านั้นค่ะหนึ่งก้อน สองก้อน สามก้อน สี่ก้อน อ่า กิจกรรมนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆใช้แค่สี่ก้อนเท่านั้นนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆ อ่า ใส่น้ำตาลลงไปในถ้วยหมายเลขหนึ่งที่เป็นน้ำเปล่าจำนวนสองก้อน และใส่ไปในถ้วยหมายเลขสองที่เป็นน้ำเชื่อมจำนวนสองก้อนค่ะ ก่อนจะใส่นะคะ ให้เด็กๆสังเกตน้ำตาลก้อนให้ดีค่ะ เอ๊ะ น้ำตาลก้อนมีลักษณะเป็นยังไงนะ น้ำตาลก้อนที่คุณครูแจกไปนะคะ มีลักษณะเป็นยังไงลูก มีลักษณะเป็นสีขาว เป็นทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ จับตัวกันเป็นก้อนอยู่ใช่ไหมลูก อ่า ยังไม่เกิดการละลายใดๆใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเอาน้ำตาลก้อนสองก้อนแรกนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยหมายเลขหนึ่งที่เป็นน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สองคุณครูจะให้เด็กๆเอาน้ำตาลอีกสองก้อนที่เหลือใส่ลงไปในถ้วยที่เป็นน้ำเชื่อมนะคะ แต่ก่อนที่จะใส่เด็กๆลองทายดูสิคะว่า ถ้าคุณครูใส่น้ำตาลลงไปในน้ำเปล่า น้ำตาลจะละลายไหมนะ เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าน้ำตาลจะละลายไหมคะ ในน้ำเปล่า อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลองคิดดูสิคะ อ่า คิดเสร็จแล้วเก็บไว้ในใจก่อนนะคะ และถ้าคุณครูเอาน้ำตาลอีกสองก้อนไปใส่ในน้ำเชื่อม เด็กๆคิดว่าน้ำตาลก้อนเนี้ยจะละลายไหมนะ เมื่ออยู่ในน้ำเชื่อม ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดก่อนนะคะ เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าจะละลายไหมนะ อ่า คิดได้แล้วเก็บไว้ในใจก่อนนะคะ เป็นการตั้งสมมุติฐานให้กับตัวเองก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทดลองกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าระหว่างน้ำตาลที่อยู่ในถ้วยของน้ำเปล่าหมายเลขหนึ่งกับน้ำตาลที่คุณครูเอาลงไปใส่ในถ้วยหมายเลขสอง ถ้วยไหนนะคะ จะทำให้น้ำตาลก้อนละลาย ระหว่างหมายเลขหนึ่งน้ำเปล่า และหมายเลขสองน้ำเชื่อม อ่า พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุ้นกันเลย เดี๋ยวใส่ไปทีละก้อนนะคะ แต่ว่าเราจะใส่แค่ถ้วยละสองก้อนเท่านั้น เดี๋ยวเราใส่ไปในถ้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ เราลองดูหมายเลขหนึ่งถ้วยน้ำเปล่าก่อน ว้าว ละลายไหมนะ ละลายไหมคะ ละลายไหมคะเด็กๆคะ ละลายไหมลูก อุ๊ย ละลายไหมคะ สังเกตให้ดีๆค่ะ ละลายไหมคะ อืม เราจะลองใส่ไปทีละก้อนนะคะ เพื่ออรรถรสในการทดลองค่ะ ถ้าเราใส่พร้อมกันสองก้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะหมดค่ะ อุปกรณ์หมดนะคะ อ่า สรุปว่าเมื่อคุณครูใส่น้ำตาลก้อนลงไปในน้ำเปล่า น้ำตาลก้อนเป็นยังไงลูก น้ำตาลก้อนละลายใช่ไหมคะ อ่า ไหนใครทายถูกบ้าง เก่งมากเลยค่ะ ใครที่ทายถูกเยี่ยมยอดเลย นี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยได้แล้วนะเนี่ย เก่งที่สุดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันสิว่าถ้าคุณครูเอาน้ำตาลก้อน ใส่ลงไปในน้ำเปล่า น้ำอะไรนะไม่ใช่น้ำเปล่า ในน้ำเชื่อม หมายเลขสอง น้ำเชื่อมหมายเลขสอง ดูซิว่าน้ำตาลจะละลายไหมนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเอานับหนึ่งสองสามพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม ละลายไหมคะเด็กๆคะ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ละลายไหมลูก ละลายไหมคะ อ่า เด็กสังเกตดูให้ดีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะหาความคมชัดของภาพให้ ละลายไหมคะเด็กๆคะ จะใช้ช้อนตักขึ้นมาดูนะคะ ว่าละลายไหม อ่า ละลายเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อย นานกว่าน้ำตาลใช่ไหมคะ นานกว่าน้ำตาลที่อยู่ในน้ำเปล่าใช่ไหมคะ อ่า ละลายเหมือนกันแต่ใช้เวลาช้ากว่าใช่ไหมคะ เอาใหม่ เอาใหม่ รอบนี้นะคะ คุณครูจะขออนุญาตใส่พร้อมกันเลย ระหว่าง น้ำเปล่าและน้ำเชื่อม รอบนี้นะคะ คุณครูจะใส่ลงไปพร้อมกันนะคะ อ่านับค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้เด็กๆดูนะคะ ว่าถ้วยไหนละลายก่อนกัน เอ้า เด็กๆเห็นไหมคะว่าในน้ำเปล่าเป็นยังไงคะ จางหายไปแล้วค่ะเด็กๆคะ หายไปเลย ถ้าไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวครูจะตักขึ้นมาให้ดู ไม่เป็นก้อนแล้วใช่ไหมคะ ละลายแล้ว อ่า ในน้ำเชื่อมยังเป็นก้อนอยู่เลย นิดนึง
อ่าละลายไปแล้ว สรุปได้ว่ายังไงคะ เมื่อเราใส่น้ำตาลก้อนนะคะลงไปในน้ำเปล่าหมายเลขหนึ่งและถ้วยของน้ำเชื่อมหมายเลขสองต่างก็ละลายเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าระยะเวลาที่ใช้ในการละลายอาจจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะเด็กๆคะอ่าน้ำตาลที่อยู่ในน้ำเปล่าเป็นยังไงลูกละลายเร็วกว่าน้ำตาลที่อยู่ในน้ำเชื่อมใช่ไหมคะ อืม กิจกรรมนี้สนุกมากๆเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทำการทดลองด้วยตนเองดูนะคะอ่าเมื่อทดลองเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอน่ารักๆนะคะ ส่งมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มเช่นเดิมนะคะ คนเก่งอ่ะเมื่อเราทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราไปเข้าสู่ช่วงสรุปผลการทดลองกันเลยค่ะ
สรุปผลการทดลองกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เรื่องตัวทำละลายค่ะ หลังจากการทดลองสังเกตได้ว่า น้ำตาลทรายก้อนละลายได้ดีในน้ำเปล่า ส่วนในน้ำเชื่อมนั้น น้ำตาลก็สามารถละลายได้เหมือนกันค่ะ แต่ใช้เวลานานกว่าในน้ำเปล่า สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า ในน้ำเชื่อมมีโมเลกุลและก็มีความหนาแน่นของน้ำมากกว่าน้ำเปล่าค่ะ มันก็เลยทำให้น้ำตาลก้อนเนี่ยละลายได้ดีไม่เท่ากันกับน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่ามีโมเลกุลของน้ำน้อยกว่าน้ำตาลก้อน มันจึงเป็นตัวทำละลายน้ำตาลก้อนได้ดีนั่นเองค่ะเด็กๆคะ เมื่อเด็กๆทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมทำบันทึกหลังการทดลองด้วยนะคะเด็กๆ ไปดูคำอธิบาย บันทึกหลังการทดลองกันเลยค่ะ
มาถึงกิจกรรมบันทึกหลังการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแล้วนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบันทึกการทดลองในเรื่องของตัวทำละลายกันค่ะ คำชี้แจงนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆวาดรูปอุปกรณ์การทดลองลงไปในช่องนี้เลยค่ะ มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนั้นนะคะ ในกิจกรรมตัวทำละลาย ให้เด็กๆวาดให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ และเมื่อเด็กๆวาดรูปวัสดุอุปกรณ์เสร็จแล้ว ให้เด็กๆวาดภาพก่อนการทดลองในช่องนี้เลยค่ะ อ่า ก่อนการทดลองนะคะ เป็นยังไงเด็กๆสังเกตแล้วก็วาดลงไปในช่องนี้นะคะ และภาพหลังการทดลองค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพลงไปในช่องนี้เลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ สู้ๆค่ะคนเก่งของครูเฟิร์น ทำได้อยู่แล้ว
ถึงเวลาทำการทดลองของเด็กๆแล้วนะคะ สำหรับวิธีการในการทำการทดลองกิจกรรมเรื่องตัวทำละลายนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เด็กๆดูวิดีโอสาธิตวิธีการทดลองจากคุณครูค่ะ สอง ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมที่จะทำการทดลองนะคะ ขั้นตอนที่สาม ให้เด็กๆนะคะ แนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองค่ะ และขั้นตอนที่สี่ ให้เด็กๆเริ่มทำการทดลองได้เลยค่ะ ในระหว่างที่เด็กๆกำลังทำการทดลองนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายวิดีโอน่ารักน่ารักในขณะที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรมอยู่นะคะ ส่งให้คุณครูทางไลน์กลุ่มนะคะ เมื่อทำการทดลองเสร็จแล้วค่ะ และขั้นตอนที่ห้านะคะ ให้เด็กๆสรุปผลการทดลองที่เกิดขึ้นค่ะ สรุปด้วยความเข้าใจของเด็กๆเองเลยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ หลังจากเราทำการทดลองไปแล้ว และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ให้เด็กๆเก็บวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เช็ด ทำความสะอาดน้ำที่หก ให้เรียบร้อยนะคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ เราจะใช้น้ำตาลเพียงสี่ก้อนเท่านั้น อีกสี่ก้อนหลังนะคะ เราจะเก็บไว้ทำกิจกรรมต่อไปค่ะ สีผสมอาหารก็เช่นกันนะคะ อย่าใช้หมดนะคะ เก็บไว้ทำกิจกรรมหน้าได้ค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เริ่มลงมือทำกิจกรรมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเฟิร์นต้องลาไปก่อนนะคะ กิจกรรมหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น รอติดตามในห้องเรียนครูเฟิร์นได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย